ก่อนนี้แล้งไม่มีอะไรจะกิน ป่าไม้ใหญ่ๆนี่ไม่มีเลยเหลือแต่ไม้เล็กๆอ่ะ ชาวบ้านก็หาของป่าหาหายาก
เมื่อก่อนลำบากกว่านี้เยอะครับ ต้องเดินทางไกลจากหมู่บ้านเข้าไปลึกป่าลึก เพราะว่ามันดินมัน ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดี
ผลสำเร็จจากการขยายผลพัฒนา โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากชีวิตที่แห้งแล้ง ขาดโอกาส สู่ชีวิตใหม่ที่เพิ่มโอกาส
โครงการอันนั่งมาจากพระราชดำริเริ่มจากห้วยของไข่ก่อนครับห้วยของไข่แล้วก็ขยายตัวออกมาห้วยลาน
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยวิถีชีวิตก็ดีขึ้นครับ มีน้ำให้ทำนา ป่าก็เริ่มเขียวสมบูรณ์ขึ้น ยิ่งป่าที่สมบูรณ์อาหารก็ยิ่งเยอะ
ตั้งแต่โครงการเข้ามานี่ก็สบายหลายอย่าง มีน้ำมีใจของ ทำนาก็สบายไป ชาวบ้านก็ดีใจ เพราะว่าของปลาออกนักครับ
พระราชดำริทรงสร้างน้ำ พระราชดำริทรงสร้างป่า แนวพระราชดำริที่ทรงสร้างการพัฒนา สร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชน
พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรง สร้างไว้ให้กับคนในชุมชน ทำให้ความชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนแถวเนี้ยดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะครับ
มีป่านี่ดีสมบูรณ์ อะไรอะไรก็เจริญงอกงาม มีน้ำใช้
มีความสุขครับ ภูมิใจและที่เกิดที่นี่ แล้วก็อยู่ภายใต้กับ ของโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้า ผมรู้สึกดีมากครับ รู้สึกที่ได้เกิดมาอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ครับ